ทฤษฎีที่ 3 นะคะ เขียนไว้เกี่ยวกับปฏิกิริยาของคนเรานะคะ ที่จะสะท้อนออกมาเมื่อสูญเสียอะไรไป หรือว่าเกิดโศกนาฏกรรมความรัก ซึ่งแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ในขั้นแรกนะคะ ก็คือช็อกไม่เชื่อปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนนั้นยังเรียนอยู่เลยเรียนเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็คบกันแล้วก็ถูกบอกเลิกที่สยามก็ช็อกยังเด็กอยู่ช็อกแล้วก็เดินจาก ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ก็คนบอกเลิกกันร้องไห้ <laughs> ร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ยแต่เราช็อกแล้วเราก็เดินเดินแบบไม่รู้ทิศทางเดินไปเรื่อยไปรู้สึกตัวอีกทีแบบอยู่ที่ข้าวสารละ
เราอาจจะเคยเห็นบางคนนะคะ ที่เมื่อเขาสูญเสียคนที่เขารักไปเนี่ยเขาไม่ได้ร้องไห้เลย แต่เวลาผ่านไปสัก 3 เดือน ผ่านงานศพไปแล้วเนี่ยเขากลับมานั่งร้องไห้นะคะ นั่นคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับตัวเขาคือการช็อกเมื่อเกิดการสูญเสียค่ะ
วันๆก็เอาแต่นอนนอนทั้งวันเลยนอน24 ชั่วโมงนอนแบบ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะออกไปไหนไม่มีใครแล้วชีวิตมันเศร้ามาก มีวันหนึ่งก็เคยขับรถออกไปต่างจังหวัดอะขับไปไกลมากก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันครับขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแบบ เหนื่อยจนกระทั่งง่วงก็ขับกลับบ้าน
ขั้นต่อมานะคะก็คือขั้นตอนที่ยอมรับความจริงได้แล้วนะคะ การแสดงออกของมนุษย์ก็จะมีหลากหลายค่ะ บางคนก็อาจจะโกรธแค้น ผิดหวังเสียใจ ก็จะร้องไห้ออกมานะคะ บางคนก็อาจจะหลบลี้หนีจากสังคมไปนะคะ การแสดงออกตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
อย่างตอนแรกพออกหักปุ๊บ บางคนก็จะเริ่มรู้สึกโกรธว่าทำไมทำกับเราอย่างนี้ ไปเปรียบเทียบว่าที่ผ่านมาฉันไม่เคยเป็นแบบนี้ทำไมเธอถึงทำให้กับฉัน
ในขั้นนี้นะคะมีนักวิชาการบอกไว้ว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะถูกกดดันมากกว่าผู้ชายในการแสดงออกนะคะ เพราะว่าผู้หญิงถูกคาดหวังให้แสดงออกแบบ passive
เวลาอกหักส่วนมาก ชอบฟังเพลงค่ะ แล้วมันจะยิ่ง hurt หนักกว่าเดิม
คือห้ามโกรธ ห้ามเกรี้ยวกราด ห้ามวีน ห้ามแสดงออกแบบรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะมีความคาดหวังของสังคมอยู่เยอะมาก บางคนอาจจะไปพึ่งระบายออกกับสิ่งอื่นนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่ากลัวค่ะ
เหตุที่จะไปต้องพบแพทย์เพราะว่า มันคือเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สารเคมีในสมองที่โรคซึมเศร้าจะถ้าเราไปบอกว่าเอ้ยอย่าเครียด เข้มแข็งหน่อย บางทีตรงจุดนี้ยังไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าอาจจำเป็นที่ต้องได้รับยา
จริงๆอกหักเนี่ยเรามีวิธีอื่นอีกตั้งเยอะถ้าเกิดแบบว่าเราไปกินยาอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรมันช่วยแป๊บเดียวอะแต่ว่ามันอยู่ที่ใจของเรา
ขั้นที่ 3 นะคะ เรียกว่าขั้นตอนต่อรองกับความสูญเสียค่ะ ขั้นนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆเลยค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะออกไปหาอะไรทำนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ
อกหักเนี่ยก็อาจจะไปร้องคาราโอเกะหรือไม่ก็แบบกินเข้าไปเยอะๆ
หักและช้อปปิ้งเป็นการบำบัดอย่างหนึ่ง
บางคนอกหักก็ไปกินเหล้านะคะ
การติดบุหรี่หรือติดอย่างอื่นมันเป็นการชดเชยชั่วคราวครับแต่จริงๆแล้วความปรารถนาลึกๆคืออยากจะให้ผ่านความเจ็บปวดตรงนี้ไป
ไปหาหมอดู
อย่างตัวนุ้ยเองก็ดูเหมือนกันแต่ว่านุ้ยจะเอาไว้วิเคราะห์ว่า ถ้าเกิดเราไม่ใช่คู่กันหรือไม่ใช่เนื้อคู่กันแต่ถ้าเรารักกันจริงเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนดวงชะตาก็ได้
ไปหาจิตแพทย์
จริงการมาปรึกษาหมอหรือการมาพบจิตแพทย์เนี่ยนะครับคือ ยังมีความเข้าใจผิดๆในสมัยในมานานว่ามันหมายถึงว่าเอ๊ะหมายถึงบ้า เอ๊ะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นตัวเองที่อยากจะให้แพทย์ที่ช่วยปรับที่จะช่วย ให้มุมมองใหม่ๆ
ไปปฏิบัติธรรมไปดูใจไปศึกษาใจว่าเราสงบดีพอหรือยัง
สำหรับบางคนที่มีปัญหาความรักแล้วก็อาจจะไป ทำโดยแบบว่าบวชชีพราหมณ์เข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเองสบายใจขึ้นอ่ะนี่ว่ามันเป็นวิธีที่ดีนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าเราไปทานเหล้าไปดิ้งแบบปาร์ตี้ประชดรักหลักธรรมหลายๆอย่างมันทำให้เรารู้จักปล่อยวางมากแต่จะไม่เข้าเฉพาะเวลาที่มีปัญหาเวลามีความสุขเราก็เข้า
บางคนไปพึ่งพาอะไรมากๆเนี่ยนะคะแต่ความจริงแล้วเฟมินิสต์บอกว่าตัวเราเนี่ยคือหลักยึดที่สำคัญที่สุดนะคะและเราจะต้องต่อรองกับความสูญเสียนี้ให้ได้ค่ะ
เจอบ่อยมากเลย เป็นเพราะเป็นวัยรุ่นมั้งคะ เวลาคิดเรื่องอกหักก็จะฆ่าตัวตาย อิมก็จะบอกว่าจะฆ่าตัวตายเพราะเขาคนเดียวทำไมชีวิตเรายังมีความสนุกสนานตั้งเยอะแยะมากมาย
จริงๆการทำศัลยกรรมและอกหักแต่ละคนจะมีความหมายที่ไม่ค่อยต่างกันมากเช่นบางคนจริงๆลึกๆทำเพื่อหวังให้ คนที่รักกลับมา
ในช่วงที่4เนี่ยนะคะเรียกว่าภาวะซึมเศร้าหรือภาวะจิตตกนะคะช่วงนี้อาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับภาวะที่3นะคะคือเป็นช่วงต่อรองกับความสูญเสียภาวะเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดอารมณ์ไม่คงที่นะคะบางคนอาจจะกินหรือนอนไม่เป็นเวลานะคะจากที่เคยนอนตอน4 ทุ่มก็กลายมาเป็นว่านอนตอนตี 4ค่ะ
ผลที่ตามมาคือหนึ่งงานก็เสีย จากที่ควรจะไปได้ไกลกว่านี้มันก็จะตกอยู่ที่เดิม
ว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนไหวง่ายแล้วเวลาที่อ่อนแอต้องการกำลังใจแต่พอบางครั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆเขาอาจจะตัดสินใจผิดอย่างตัวเพื่อนนุ้ยก็กรีดข้อมือแล้วก็ทานยา
บางคนนะคะอาจจะกินมากผิดปกติเราอาจจะเห็นว่าอ้าวเขาเพิ่งสูญเสียอะไรมาทำไมเขาถึงกินได้เยอะขนาดนี้แต่จริงๆแล้วนั่นคือการเข้าสู่ภาวะขั้นที่4เป็นภาวะจิตตกค่ะ
มันคือการเปลี่ยนแปลงทางสมอง ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวลเครียดซ้ำๆก็จะนำไปสู่โรคซึมเศร้าเรื้อรัง
ในภาวะที่3และภาวะที่4เนี่ยนะคะอาจจะใช้เวลานานนะคะบางคนอาจจะต้องใช้เวลาเกือบ10 ปีเลยนะคะบางคนอาจจะใช้เวลาไม่กี่เดือน
7 เดือนค่ะ
หลังจากที่ผ่านช่วงภาวะที่3และภาวะที่4ไปแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะต่อรองกับความสูญเสียนี้ได้มันจะเกิดความคิดใหม่ค่ะความคิดใหม่ที่ว่านี้ก็คือความคิดแบบบูรณาการหรือที่เรียกกันว่า integrative thinking
เคยอกหักค่ะ เคยอกหักแต่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ ก็แค่ ลองปรับสถานการณ์ เปลี่ยนความคิด
เกิดการยอมรับการสูญเสียนั้นไป แล้วก็เกิดการเรียนรู้จากความสูญเสียนั้น กลายมาเป็นความรู้ใหม่ แนวคิดใหม่ บุคลิกภาพใหม่ๆ
ในความคิดผมในผู้หญิงในหนังของผมเองในรักแห่งสยามอย่างเงี้ยทุกคนก็มีความเข้มแข็งกับผู้ชายนะ ซึ่งในมุมมองตัวนี้เราเอามาจากชีวิตจริงไงโอเคแบบว่าอาจจะเป็นฝ่ายถูกทำร้ายฝ่ายถูก ทิ้งบ้าง แต่ก็พอผ่านช่วงเวลานั้นไปได้แล้วว่าผู้หญิงจะแบบเรียนรู้ได้เร็วกับผู้ชาย